อิยิปต์เมินอิสราเอลสั่งขวาง กองคาราวานช่วยปาเลสไตน์นับหมื่นคึกคักวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคืบหน้าของกองคาราวานเดินทัพทางบก เป็นขบวนความมั่นคงนานาชาตินะคะ เริ่มเดินทางแล้วจากเมืองมิสราตา ประเทศลิเบียกำลังมุ่งหน้าไปยังอียิปต์เพื่อไปยังฉนวนกาซาแล้ว ขบวนนี้จัดโดยคณะกรรมการประสานงานการดำเนินการร่วมเพื่อปาเลสไตน์กำลังจะผ่านลิเบียสู่อียิปต์มุ่งหน้าสู่ด่านราฟา ขบวนคาราวานนี้มีชื่อว่าสุมูดนะคะ ในภาษาอาหรับแปลว่าความยืดหยุ่น ประกอบด้วยรถบัสตอนนี้ สิบสอง คัน รถยนต์ส่วนตัวร้อยคัน มีนักเคลื่อนไหว หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนประจำการอยู่บนขบวนนี้ และมีผู้เข้าร่วมกว่า เจ็ดพัน คนนี่เป็น เอกชนนะคะทั่วๆไปนำโดยภาคประชาสังคมของตุนิเซีย รวมถึงผู้เข้าร่วมจากแอลจีเรีย โมร็อกโก มอริเตเนีย และลิเบีย เดินทางออกจากเมืองหลวงของตุนิเซียเมื่อวันจันทร์ นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ใช่หรือใช่เราค่อยตามต่อนะคะ เพราะว่าขบวนที่นำหน้าเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหว หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน อยู่ในขบวนรถ สิบสอง คันรถส่วนตัวอีกร้อยคัน จริงๆแล้วมีตามมาที่ไม่ใช่ของขบวนนักเคลื่อนไหวอีกเต็มเหยียดเลยนะคะ กองคาราวานออกเดินทางจากอัลจีเรียพร้อมด้วยคณะริเริ่ม เจ็ดพัน คนนะคะ ระหว่างทางมีผู้เข้าร่วมตลอดทางปราศจากอุปสรรค ผู้เข้าร่วมขบวนหยุดพักที่เมืองซาวิยาตอนเย็นวันอังคารเพื่อแสดงความไว้อาลัยและเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความสามัคคีของชาวอาหรับก็พักด้วยล่ะค่ะที่ลิเบีย โมฮัมเหม็ดอามีน บินนัว ผู้ประสานงานด้านการแพทย์ของขบวนรถ กล่าวกับสำนักข่าวอนาดูลูของตุรกีนะคะ เขาบอกว่าเราเดินทางผ่านเมืองต่างๆหลายแห่งในลิเบียและตอนนี้ใกล้กับเมืองอัลซาวิยา ซึ่งอยู่ห่างจากตริโปลีไปทางตะวันตก ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร เขากล่าวว่าขบวนรถช่วยเหลือได้รับการต้อนรับจากชาวลิเบียบนท้องถนนอย่างคับคั่งได้รับการแสดงความเคารพอย่างเป็นทางการจากกองกำลังรักษาความปลอดภัยของลิเบีย นั่นคือรัฐบาลลิเบียสนับสนุนนะคะ เปิดทางอย่างสะดวก เมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมา ขบวนรถได้ออกเดินทางจากเมืองซาวิยาทางตะวันตกของลิเบีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายสามัคคีอันยาวนาน มุ่งหมายทำลายการปิดล้อมของอิสราเอลในฉนวนกาซา ไม่ใช่ทหาร เป็นนักเคลื่อนไหวเป็นหมอเป็นทนาย ไม่รู้ว่าจะไปรับมือกับการทหารของอิสราเอลยังไงนะคะ แต่ก็ไม่ยักกลัว ทางที่ก่อนหน้านี้มาทางเรือถูกจับและขับไล่ออกไปส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือหมายถึงเรือของเกรตาทุนเบิร์กนะคะ ตัวเกรตาถูกส่งกลับ แล้วก็เจ้าหน้าที่บางส่วนถูกเนรเทศ อิสราเอลเนรเทศนะ จับมาจากทะเลแล้วก็ เอามาให้ดูวิดีโอโฆษณาชวนเชื่อเสร็จก็ไล่กลับเป็นเนรเทศ แต่บางส่วนเนี่ย ไม่ยังไม่โดนเนรเทศนะคะ แล้วก็เริ่มอดอาหารประท้วง นั่นคือการเคลื่อนไหวทางทะเลโดนขัดขวางสองรอบ มานี้เป็นการเคลื่อนไหวทางบก ไม่รู้ผลจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ต้องนับถือคารวะจิตใจของนักเคลื่อนไหวเหล่านี้ เดินทางมาทางบกอันตรายทีเดียว รายงานระบุว่าผู้เข้าร่วมมีทั้งนักการทูต ทนายความแพทย์ และนักเคลื่อนไหว วางแผนที่จะเข้าจากลิเบียนะคะ ไปอียิปต์ภายในวันพฤหัสบดีนี้คือวันนี้ ก่อนจะไปถึงเมืองราฟาใกล้พรมแดนกาซาในวันศุกร์ ก่อนหน้านี้เบนนัวบอกกับสื่ออนาดูลูว่าขบวนรถดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของแผนริเริ่มระดับโลกที่มีประเทศต่างๆ ลงนามเข้าร่วมมากกว่า สามสิบสอง ประเทศนะคะ ทั้งจากยุโรป อเมริกาใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาบอกว่าเรากำลังดำเนินการประสานงานกับองค์กรต่างๆ ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อเข้าถึงกาซา ช่วยเหลือกาซาให้ได้ ทางบก ทางทะเลและทางอากาศ เขากล่าวเสริมเน้นย้ำอีก บอกว่าเป้าหมายของพวกเราคือการเข้าถึงกาซาทางบก และเพื่อสร้างความตระหนักรู้ทั่วโลก เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในกาซาผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ได้จัดขึ้นตลอดเส้นทาง เรากำลังประสานงานกับโครงการต่างๆ อย่างจริงจัง เช่น จะจัดการเดินขบวนเพื่อฉนวนกาซา สื่ออนาดูลูรายงานว่าในความคิดริเริ่มที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เหล่านักเคลื่อนไหวจำนวนหลายพันคนจาก สามสิบสอง ประเทศ กำลังวางแผนจัดการชุมนุมที่จุดผ่านแดนราฟานะคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนอาทิตย์นี้ละค่ะ วันอาทิตย์นี้ นักเคลื่อนไหวจะรวมตัวกันจากกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน คือวันนี้แหละ เพื่อเดินทางไปยังเมืองชายแดนอาริช ในวันรุ่งขึ้น จากนั้นจะเดินขบวนอีก ห้าสิบ กิโลเมตร หรือ สามสิบเอ็ด ไมล์ เป็นเวลา สาม วัน ไปยังเมืองราฟา ชายแดนอียิปต์ต่อกาซานั่นแหละค่ะ พื้นที่อันตรายที่อิสราเอลยึดเอามาจัดการจากอียิปต์ และจัดตั้งกองกำลังหัวรุนแรงตั้งสำนักงานใหญ่นะคะที่นี่ที่บอกว่า ตั้งหลักเพื่อจะรบกับฮามาส เป็นกลุ่ม ไอ เอส นะคะ เป็นกลุ่มอาชญากรมีประวัติโชคโชน แต่มีรายงานว่าตอนนี้กลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ได้เช็คบิลกลุ่มนี้ไปถึงครึ่งร้อยแล้ว จับตาวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ กองคาราวานจะสามารถผ่านด่านราฟาได้หรือไม่ หรือศึกใหญ่ระหว่างสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่านจะระเบิดขึ้นก่อน ทั่วโลกต้องมาลุ้นกันด้วยใจระทึกค่ะ